ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่ช่อง NuOhler นะครับผมวันนี้ก็ยังอยู่ในเกม One Piece อยู่นะครับผมภาคโลกใหม่แล้ว part นี้ part 19นะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าจะเป็นชื่อตอนนะครับผมฟูจิโทโระเคลื่อนไหวกลุ่มหมวกฟางถูกล้อมโดยสมบูรณ์
を救った重傷の海賊。
ฟูจิโทโระครับผม โจรสลัดที่บาดเจ็บสาหัส
こいつを果たして敵とみなすか、この国は英雄と見逃すか。
เพราะช่วยเหลือประเทศ สุดท้ายแล้วเจ้านี่จะถูกมองเป็นศัตรูหรือวีรบุรุษของประเทศ
麦わらたちの命運はお天道様に決めてもらいやしょう。
ชะตาชีวิตของพวกหมวกฟาง ให้ลิขิตฟ้าตัดสินเถอะ
サイコロ振って1 以外が出りゃ、
ถ้าทอดลูกเต๋าได้แต้มอื่นนอกจากหนึ่ง
すぐにでも
ก็จะไปตัดหัวของหมวกฟางกับลอทันที
麦わらとローの首を取りに行きやす。
โอ้วะเสียงดวงวะซาโบ
サボ、もう行っちまったのか。
ไปซะแล้วเหรอ
もっと話したかったな。
อยากคุยกันมากกว่านี้จัง
なーに、
อะไรเล่า
今生の別れじゃねえ。
ไม่ได้ ลาจากตลอดชีวิตซะหน่อย
旅を続けてりゃ
ถ้าเดินทางต่อไปอ่ะ
きっと
ก็จะต้องได้พบกันอีกแน่
また会えるだろう。
そういや今日街へ行ったら
จะว่าไปวันนี้พอไปที่เมืองก็ได้ยินข่าวลือกันให้แซดเลยนะ
レベッカの親父がどこぞの王子だっていう噂で持ちきりだったな。
ว่าพ่อของ รีเบคก้าเป็นเจ้าชายที่ไหนสักที่นะ
なんだそれ、変な話だ。
อะไรกันนะแปลกชะมัด
レベッカの父ちゃんは
พ่อของรีเบคก้าน่ะ
兵隊のおっさんなのに。
คือลุงทหารแท้ๆฉันเป็นคนปล่อยข่าวลือนั่นเอง
その噂は私が流したんだ。
え？
เอ๊ะ
私のような育ちが劣悪な人間は
เดิมทีคนที่ไม่ได้รับการสั่งสอนอย่างฉัน
本来
ก็ไม่ได้มีชาติกำเนิดที่คู่ควรจะเกี่ยวดองกับเชื้อพระวงศ์อยู่แล้ว
王族と結ばれていい身分ではなかったのさ。だから
เพราะฉะนั้น
これでいいんだ。
เป็นแบบนี้แหละดีแล้ว
いいわけねえよ。
จะดีได้ยังไงเล่า
レベッカはそれ知ってんのかよ。
รีเบคก้าก็รู้เรื่องนั้นหรือเปล่า
ああ、
อ่ะ
手紙が渡っているはずだ。
จดหมายน่าจะส่งไปถึงแล้ว
レベッカには
ฉันทำให้รีเบคก้า
長い間
ต้องข่มขืนมานาน
苦しい思いをさせてしまった。
จากเนี้ยฉันจะให้เธอมีชีวิตที่สดใสในสถานการณ์ที่
これからは明るい場所で
สว่างไสว
楽しく暮らしてほしい。それに
อีกอย่างนะ
レベッカはまだ子供だ。
รีเบคก้าก็ยังเป็นเด็ก
一時の激情で
ฉันไม่อยากให้เธอปล่อยความสุข
将来の幸せを
ในอนาคตหลุดมือไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
逃してほしくない。
อุ้ย เสียงอะไรอะ
大変だべ。
บาโทโลเมโอเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เต็นท์ของกองทัพเรือวุ่นวายขึ้นมาแล้ว
騒がしくなってきた。ここも
อีกไม่นานที่นี่ก็จะตกอยู่ในอันตราย
危ねえべ。ルフィ先輩だったら
รุ่นพี่ลูฟี่
案内します。
ผมนำทางให้ครับ
東の港に船があるから、
มีเรืออยู่ที่ท่าเรือทางตะวันออก
それで出しちゃってください。
ใช้เจ้านั่นหนีไปเถอะ
ロメオ、みんな、
โรเมโอทุกคน
ちょっと用事があるから先に行っててくれ。
ฉันมีธุระนิดหน่อยนะล่วงหน้าไปก่อนเลย
出目は6。
ลูกเต๋าออกหก
さあ天命だ。
เอาละบัญชาสวรรค์
海軍全隊、
กองทัพเรือทุกหน่วย
麦わらの一味並びにトラファルガー・ロー、
ไปจับกุมหมวกฟางรวมถึงทาฟาก้ารอและอาชญากรคนอื่นมาให้หมด
そしてその他罪人たちを一網打尽にせよ。どれ、
เอาละ
運はもう尽きたのか、
ดวงกุดแล้วหรือยังขอท้าพิสูจน์หน่อย
試させてもらいやしょう。
ด้วยพละกำลังทั้งหมด เอาเลย
レベッカ
รีเบคก้า
ル
ลูซี่ ดีจังเลย
私ちゃんとお礼を言いたくて。
ฉันอยากขอบคุณให้เป็นเรื่องราวนะ
うっせえ、
หนวกหู
そんなことで来たんじゃねえ。
ฉันไม่ได้มาด้วยเรื่องแบบนั้น
お前いいのかよ、兵隊のこと。
เธอยอมได้เหรอเรื่องทหารน่ะ
もう会わねえ気だぞ。
เขาตั้งใจจะไม่มาเจอเธออีกแล้วนะ
ルーシー、
ลูซี่
私お手紙もらったの。
ฉันได้รับจดหมายแล้ว คุณทหารน่ะ
兵隊さんが一生懸命私を遠ざけようとしてるんだ。
พยายามเต็มที่เพื่อตีตัวออกห่างจากฉัน
どうして？
ทำไมล่ะ
ひどいこと言ったから？
ฉันพูดเรื่องแย่ๆหรอ
私と暮らすの
เขาคงไม่อยากอยู่กับฉัน
嫌なのかな。
คงรู้สึกรำคาญ
知るか。
จะไปรู้เหรอ
お前が考えろ。
เธอคิดเองสิ
俺はこれでいいのか聞きに来ただけだ。
ฉันแค่มาถามว่าเธอยอมได้หรือเปล่าก็เท่านั้น
嫌だよ。
ไม่เอาหรอก
いいわけないよ。
จะไปยอมได้ยังไง
じゃあ来るか。
ถ้างั้นจะมาไหม
うん、行く。
ไปสิ
ありがとう。
ขอบคุณนะ
ひひひ、気にすんな。
ไม่ต้องเป็นห่วง
あれは
ทหารเรือ นั่นมัน
カ様、
ท่านรีเบคก้านี่
麦わらにさらわれた模様。
ดูเหมือนจะถูกหมวกฟางลักพาตัว
なんだと。
ว่าไงนะ
海軍全体に告ぐ。
แจ้งไปกันกองทัพเรือทุกหน่วย
早急に麦わらを捕らえ、
รีบจับกลุ่มหมวกฟาง
レベッカ王女を救出せよ。
แล้วช่วยเหลือเจ้าหญิงรีเบคก้า
がいる丘までの道を
ลูฟี่ ฉันจะเบิกทางไปหาคิวลอสที่อยู่บนเนินนั่นเอง
俺が作る。邪魔な奴を倒したらあとは自分で行け。
หลังจัดการจากพวกที่ขวางทางเสร็จ เข้าใจแล้ว นี่เรามาเล่นแฟรงกี้มั่งนะผม โอ้ย
あれはレベッカ様。
นั่นมันท่านรีเบคก้ากับหมวกฟาง อย่าบอกนะว่าเจ้าหมวกฟาง
麦わらのやつ。
โอ้ยโอ้โห กองทัพเรือทุกหน่วย ท่านรีเบคก้าถูกจับตัวไปแล้ว รีบจับกุมหมวกฟางให้เร็วที่สุด
麦わら、
หมวกฟางในเวลาสำคัญอย่างนี้เธอจะไปอยู่ไหน ช่างเถอะ
まあいい。
พวกเรามาเตรียมการหนีกันต่อเลย
脱出の準備を進めよう。まずは海軍の動きを遅らせよう。
ก่อนอื่นต้องชะลอความเคลื่อนไหวของกองทัพเรือ
物資を破壊すれば
ทำลายเสบียง
奴らは必ず混乱する。
พวกนั้นคงวุ่นวายแน่นอน ช้านิดนึงนะ เอาละฉันจะเป็นคนล่อศัตรูให้เอง ระหว่างนั้นทำงานให้ดีแหละกะหล่ำปี
言われなくても分かっているさ。
ไม่ต้องมาบอกก็รู้อยู่แล้ว
僕は物資の場所を聞き出すとしよう。
ส่วนผมจะไปเค้นที่อยู่ของเสบียงแล้วกัน
追いかけられたら面倒だな。
ถ้าโดนไล่ตามขึ้นมาก็คงลำบาก
ねえ、
ช่วยไม่ได้นะ
連中も倒しとくか。
จัดการพวกที่อยู่แถวนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ทั้งหมดนะผม
よし、これで邪魔な奴は片付いた。
เอาละเท่านี้ก็เก็บพวกนั้นรำคาญหมดแล้ว
それじゃ
ถ้างั้นไปต่อเลย
レベッカ。
ริเบกะ หมดแล้วจริงเหรอ
ルーシー。
ขอบคุณนะลูซี่ ครับซีนะครับผม
レベッカ。
รีเบคก้า
嘘つかないでよ。
อย่ามา โกหกกันสิ
私
หนู
どっかの王子様の子なんかじゃないよ。
ไม่ใช่ลูกของเจ้าชายที่ไหนสักหน่อย
何百人人を殺してても、
ถึงจะฆ่าคนไปกี่ร้อยคน
手が真っ黒に汚れてても、
ถึงมือจะแปดเปื้อนสักแค่ไหน
私の父親は一人だよ。
พ่อของหนูก็มีอยู่แค่คนเดียว
私は
หนู
キュロスの子だよ。
เป็นลูกของคิวลอสยังไงล่ะ
嘘
อย่า
つかないでよ。
มาโกหกกันสิ
ちゃんとそばにいてよ、
อยู่เคียงข้างกันสิ
兵隊さん。
คุณทหาร
私が
ให้ฉันเป็น
父親でいいのか。
พ่อของเธอได้เหรอ
うん。一緒に暮らそうよ、
มาอยู่ด้วยกันเถอะ
お父さん。
คุณพ่อ
あったかい。
อุ่นดีไหม
ああ、とても温かい。
อุ่นมากเลย มาครับ เรายังไม่จบนะครับผม ลูฟี่ถอนตัวแล้วนะครับผมไป โอ้โห
キャベツおめえ、
กระหล่ำปีแก
もうルフィ先輩に突っかかるんじゃねえべよ。
จะไปหาเรื่องพวกลูฟี่นะเว้ย
僕は奴の仲間に命を救われた。
ผมถูกพรรคพวกของหมอนั่นช่วยชีวิตไว้ ผมไม่เอาชีวิต
恩人の仲間の命、
เพื่อนของผู้มีพระคุณหรอกนะ
これ以上狙ったりはしない。
ซูเปอร์มาแล้วผม
見とれたか？
โอ้โห
物資はどこに置いてある？
เสบียงเอาไว้ที่ไหน
素直に吐くのが身のためだ。
ใครออกมา ดีๆ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวกันนะ
見とれたか？
教えるよ。
บอกกันได้นะ บอกแล้วอย่าโจมตีกันนะ
攻撃しないでくれ。
อะไรวะ <laughs> ยอมง่ายเกิน ไรโต้ อันนี้โห
海軍
กองทัพเรือ
人数じゃ
จำนวนแค่นี้เถอะ หยุดบาเรียของฉันไม่ได้หรอก
貴様。
ว่าไงนะแก โอ้ยโคตรแรง โอ้ นี่เลเซอร์หน่อย ฟ้ายึดได้แล้วผม ไป หุยอยู่ อ่ะตอนนี้เยอะเลยนะ ตายหมด ได้ทั้งวัน ทั้งวันยังได้
そろそろ任務に戻らぬ。
ได้เวลาต้องกลับไปทำภารกิจแล้ว มาทั้งกี้จัดการ500คน ส่งไปทั้งเกม อุ้ย ระเบิดนัดสุดท้ายคือแรงมากอะ มา ผู้นำปรากฏตัวแล้ว มาผมดู ตูมโอ้โห โคตรเดือดอะ
よし、これで安心して逃げられるぜ。
เอาล่ะ ตอนนี้ก็หนีต่อสบายใจได้แล้ว หนีอย่างเดียวเลยคุณโซ มา อยู่กันตรงนั้นเอง โอ้โห จะทำให้ศัตรูแตกพ่ายไปเอง จริงหรือเปล่า
よし、まずは一つ
เอาละ เริ่มพังไปได้หนึ่งที่แล้ว
破壊完了だ。
俺たち物資がないぞ。
เอ้ยเสบียงของเราหายไปไหนหมด
これは一体どういうことだ。
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย โอ้โห ตายยากความถึกว่ะ ไอ้ท่าไม่ตายมันเลย ยืนนิ่งเลยนะเราเนี่ย ยืนนิ่งเลยนะยืนนิ่งเลยนะเราเนี่ย
物資の場所を教えるよ。
นี่ บอกที่อยู่เก็บที่เสบียงมาเดี๋ยวนี้
これ以上切られたくはないだろう。
ทำไมอยากถูกฟันแล้วไม่ใช่หรือไง
物資はあそこだ。
เสบียงอยู่ทางโน้น
これでいいんだ。
พอใจหรือยัง ซูเปอร์ โอ้ย โคตรแรง นี่ไงพังไปดิพังเสบียง
この僕にこんな地道な作業をさせるんだ。
ทำให้ผมต้องทำงานยุ่งยากแบบนี้เป็นพวกที่บาปหนักจริงๆนะ
罪な奴らだな。
กลุ่มหมวกฟาง
麦わらの一味。
โอ้ย ไปอะต่อ เดินไปเดินมา
おお、順調だ。
โย่ไปได้สวยเลยแฮะ มา ดู ท่าเดินนะผมท่า อุ้ย โอ้โหบ้าเอ้ยเจ้าพวกสลัด
海賊どもめ、物資はあそこだ。
เสบียงอยู่ทางโน้น โอ้โหพันคนแล้วผม มา ได้เรื่อยๆครับผม ผมขอลองท่าไม่ตายหน่อย อุ้ยหุ่นยนต์ว่ะ โอ้โห โอ้โห โคตรมัน แปลงหุ่นยนต์ โอ้โห โคตรบุกกระท่อมอ่ะ บุกป่าฝ่ากระท่อม ไปข้างล่างไปข้างล่าง
いかん。
ไม่ได้ละ
放棄は軍規に反する。
การละทิ้งภารกิจ ถือเป็นการฝ่าฝืน นี่ไง โอ้ตายปะ อุ้ย ถึกเหลือเกินนะเราเนี่ยถึกเหลือเกินนะเรา มา ตุ้ม โอ้ โห มาเรียบร้อยพังเรียบร้อยครับผม มา ซูเปอร์ มา โอ้โห มาทำลายหมด
もう一息だ。
อีกนิดเดียว
すべて破壊して海軍を動揺させるぞ。
ทำลายมันให้หมดแล้วทำให้พวกกองทัพเรือสับสน ไม่น่าสับสนหรอก ไป คาวินดิช
順当に進んでいるらしい。
ก็ไปได้สวยเลยทีเดียว นี่เราขึ้นตรงนี้ได้ไหม ได้ โรบิน หนักแขนไหมเนี่ยถามจริงโอ้โหเดิน ยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งนะยืนนิ่งนะ โอ้โหหายเลย ไปไหนละ หมาเก่งเกินไปแล้ว
物資はあそこにあるぞ。
เสบียงอยู่ทางนู้น มันเยอะจริงๆ เสบียงพวกมันเนี่ย โอ้ โอ้โห บ้านแตกบ้านเมืองแตกแล้ว นี่ไงเลเซอร์อัดหน้าไป เรียบร้อยผมทำลายเสบียงซะหมด
これでしばらくは大丈夫だろう。
ทีนี้ก็คงปลอดภัยไปสักพักนะ
海軍の動きも鈍くなっているはずだ。
การเคลื่อนไหวของกองทัพเรือน่าจะชะลอลงแน่นอน
頃合いだな。
ได้เวลาแล้ว
行くか。
ไปกันเลยไหม กลุ่มหมวกฟางและรอเริ่มถอนกำลังสู้ สู่จุดหมายครับผม อ่ะ เราต้องไปใช่ไหมไป
逃げるとすりゃ
ถ้าคิดจะหนี
東の港か。
ต้องท่าเรือทางตะวันออก
あっしも急いで向かいやすかね。あっしが着くまでの間、
ผมคงต้องรีบไปบ้างแล้วล่ะ ก่อนที่ผมจะไปถึงพวกโจรสลัด
海賊の皆さんに
จะหนีมันไปหมด
これでご馳走しやしょうか。
คนหรือเปล่านะ มาก่อนเถอะมาก่อน เศษหินจากฟ้าแบบนี้ ถ้าโดนเข้าไปตรงๆอ่ะเจ็บแน่ ตุ้มตุ้มตุ้ม ปุ้งปุ้งโอ้โห โคตรมัน มา
俺たちが港へ行けば
ถ้าพวกเราไปที่ท่าเรือแล้วจะหยุด
あの瓦礫を止められるんじゃないか。
เศษหินนั่นได้หรือเปล่านะ
でもこの辺りの道は塞がれてるぞ。
แต่ว่า ทางนี้โดนปิดไว้หมดเลย
これじゃ港まで行けねえ。
เป็นแบบนี้ไปท่าเรือไม่ได้แน่ ไปไม่ได้ก็หาทางอื่นครับผม ไป
バルトロメオ、
เฮ้ยบาโทโลมิโอ
目立つな。
จะมาเด่นเกินผมนะคราวนี้ของผมตั้งหาก ไม่ใช่เวลามาพูดแบบนั้นนะเฮ้ย ให้ตายสิไอ้กระลำปีขี้เอาแต่ใจ นี่โดนเลเซอร์ไปก่อน ไป เจ้าพวกบ้าวิ่งไปถึงจุดหมายที่สุดกำลัง ไป ยิงระเบิดหน่อย โอ้โหมันจะไม่ค่อยโดนเลยครับผมขอบใจนะฝากที่เหลือด้วย
君は命の恩人だ。
เธอคือผู้มีพระคุณช่วยชีวิตผม
恩人を助けるのは
ก๊อตอุซป กับการช่วยผู้มีพระคุณก็ไม่แปลกใช่ไหมล่ะ
当然のことだろう。
やっと通れるようになっ
ผ่านไปได้สักทีไปกันต่อเลย
次行くぞ。
เจ้าเอ๋ตัวเองมาแล้ว โอ้ยบ้านเมืองแตกหมด อยู่ไหน
やっと進める。
โอเค
行くぞ。
ไปต่อได้สักทีลุยกันเลย
悪い、助かった。
โทษทีขอบใจมาก ไม่เป็นไรครับ รุ่นพี่โซโลปลอดภัยผมก็ดีใจแล้วครับ เซ็กซี่ว่ะบัตโทโลมิโอเนี่ย
安気にされないよう
ไปต่อแบบระวัง
気をつけて進みましょう。
ไม่ให้โดนฉีกเป็นชิ้นๆกันเถอะ ตุ้ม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  โอ้โห ระเบิดบ้านพังหมด สุดจัด
おい、トラファルガー、
เฮ้ยทำฟักก้าหรอ
お前のためにやってるわけじゃねえぞ。
ฉันจะไม่ทำเพื่อนายหรอกนะ
うるせえな。
หนวกหูน่ะ
分かってるよ。
รู้อยู่แล้ว โอเคมาครับผม มีอะไรต่อไหม
なんとかお守りできたね。
ยังไงก็เถอะ พอปกป้องไว้ได้แล้ว
あとはルフィ先輩だけだとも。
ที่เหลือ ก็มีแค่รุ่นพี่ลูฟี่
どこだべか。
เขาไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
真
に一つ逃げたとして、
ถึงจะมีโอกาสหนีไปได้
その先に未来はねえ。
แต่ก็ไม่มีทางรอดหรอก
せめてあっしが地獄へ案内いたしやしょう。
อย่างน้อยผมเป็นคนนำทางไปลงนรกแล้วกัน โอ้โห มั่นใจมาก มาแล้วครับผม ฟูจิโทโระอิโช มาเลย ต้องการ ครับผม มาเลยต้องการ ไปไหน นี่ครับผม เจอลูฟี่แล้วผม
賭博のおっさん、
ลุงเป็นนักพนัน
大将だからって俺は逃げねえ。
ถึงจะเป็นพลเหล็ก ฉันก็ไม่หนีหรอกนะ โอ้โห อันตีไปก่อนนะผม ทูบไปก่อน ฟูจิโทโร่นี่นะ รุ่นพี่ลูฟี่ อ้าว เผชิญหน้ากันเต็มที่เลยนี่หว่า เฮ้ยหมวกฟางหมวกทำอะไรอยู่น่ะ ว่าลูฟี่ ในเวลาแบบนี้ไม่ต้องมาสู้จริงจังก็ได้ เราต่อยก่อนนะ ปุ๊บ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  จะเตะแล้วนะ จะต่อยแล้วนะ
何の真似ですか。
ตั้งใจจะทำอะไร
さっきから蹴る
เห็นพูดว่าจะเตะกับจะต่อย
殴るぞと。
มันตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
俺は目の見えねえお前を
ฉัน
無言で吹っ飛ばすことなんてできねえ。
น่ะชอบซัดลุงตอนที่มองไม่เห็นหรอกนะ
俺、おっさん嫌いじゃねえからな。
เพราะฉันไม่ได้เกลียดลุงสักหน่อย
その情けが何の役に立ちやすか。
<laughs> การเห็นใจมีประโยชน์อะไรกัน ผมผิดหวังกับคุณจริงๆ
損ないやしたよ。
ตีช้าเลย อุ้ยระเบิด
俺はもう逃げねえんだ。
ฉันจะไม่หนีต่อไปแล้ว
海軍大将も四皇も
ถ้าไม่จัดการพลเรือแห่งกองทัพเรือและสี่จักรพรรดิ
全部ぶっ飛ばさなきゃ海賊王にはなれねえ。
ก็ไม่มีทางเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดได้
ええ、
ครับ
言うだけの力はあるようだ。
ยังพอมีแรงพูดได้อยู่สินะ มีอยู่แล้ว
地獄を見せやしょう。
มาตัวใหญ่หน่อย หมุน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 
そりゃ。
โอ้โห อัดสี่นะผม
で殴るぞ
ฉันจะอัดแกด้วยมือขวาเอง หมัดยางยืด
エレファント
เอเลเฟนกัน
男の戦いには立場ってもんがありやし。
การต่อสู้ของลูกผู้ชายน่ะมีสิ่งที่เรียกว่าจุดยืนอยู่
こっちも我慢して立場貫いてんでさ。
ทางนี้ก็อดทนรักษาจุดยืนของตัวเองอยู่เหมือนกัน
村人、
ดาบแรงโน้มถ่วง
猛虎。
เสือดุ หมวกฟาง โอ้ดีใจเลยนะครับผม
こりゃ
นี่มัน
感情に
ไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความโกรธหลงเหลืออยู่ในใจ
みんなが
ทุกคนพยายามจะช่วยนายกันอยู่สินะ
お前さんを助けようとすんだね。あんたは一体どんな人だい。
นายน่ะ เป็นคนยังไงกันแน่
優しい顔してんだろうね。
คงมีใบหน้าที่อ่อนโยนสินะ
目
ถ้าฉันตาไม่บอด
閉じなきゃよかったな。
ก็คงดีแล้วจบเลยครับผม โอ้โห
決まったな。
ก็ยังได้ A อยู่สุดจัดผมก็จบไปแล้วนะสำหรับภาคโลกใหม่นี้นะครับผมมา เนื้อเรื่องก็เข้มข้นสุดมันเลยนะเปิด หัวได้ดีนะสำหรับจะไปภาคต่อไปนะผม โอเคครับผมยังไง วันนี้ก็ต้องขอจบเพียง part เท่านี้ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวไว้ต่อในเกาะใหม่นะผมแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องด้วยนะครับผมยังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ part หน้าครับผม